นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยก่อนเกมอยู่อันดับ3นะครับมี 62 แต้ม ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่อันดับที่ 19 มี 28 แต้มนี้ตกชั้นเหมือนกับเซาท์แฮมป์ตันคู่ที่แล้วเลย ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยยังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็โอกาสก็เปิดกว้างเยอะเลยสำหรับนิวคาสเซิลนะครับวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันก่อนผู้รักษาประตูวันนี้เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดเซนเตอร์แบ็ก2คนเป็นเจมส์ตาคอฟสกี้แล้วก็ไมเคิลคีนแบ็กซ้ายจะเป็นมิโคเลนโก้แบ็กขวาเบนกอตฟี่แล้วก็กองกลาง3ตัวนี้เป็นอามาดูโอนาน่าอิลิซากานาเกแล้วก็อับดุลไลดูกูเล่ครับผม กองหน้า3ตัววันนี้ของเอเวอร์ตันเป็นอเล็กอีโวบี้โดมินิกคัมเวิร์ดเลวินแล้วก็ เดไวท์แม็กนิวครับผม ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลก็มา full team เลยนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปเซนเตอร์แบ็กฟาเบียนชาลงได้ครับวันนี้แล้วก็สเวนบอตแมนแบ็กขวาคิเลนทิปเปียแบ็กซ้ายแมตต์ทาเกตกองกลาง3ตัววันนี้เป็นโจวิลล็อกโบโนกิมาไลแล้วก็ชอนลองสตาฟกองหน้า3ตัวเป็นโจลินตันคารัมวิลสันแล้วก็มิเกลอัลเมลอนครับเกมนี้นิวคาสเซิลก็สถิติของเอ็ดดี้ฮาวเขาก็ถือว่าเป็นรองชอนไดแต่ว่าทีมตอนนี้ดีกว่ามาก แล้วก็นิวคาสเซิลก็สามารถครองเกมได้เลยนะเอเวอร์ตันแทบจะไม่ได้ทำอะไรนิวคาสเซิลเลย แล้วนาทีที่27ครับเป็นโจลินตันพาบอลขึ้นมาทางกลับซ้ายแล้วก็ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงแล้วก็ปิกฟอร์ดปัดออกมามันบอลมันไปเข้าทางคาร์ลวิลสันนะครับซ้ำเข้าไปลูกนี้ทำให้นิวคาสเซิลออกนำนาทีที่27 1-0โอ้แล้วก็ ต้องเรียกว่า จังหวะนี้คือ บอลมันไปเข้าทางนิวคาสเซิลด้วยแหละคือปิกฟอร์ดปัดออกมาเนี่ย มันก็ปัดไม่ดีเท่าที่ควรนะ คือจริงๆแล้วนะต้องชมจูลินตันด้วยจูลินตันคนที่พาบอลมายิงอ่ะแล้วที่โชคร้ายที่สุดคือปัดออกมาแล้วอ่ะมันไปชนมิโคลินโก้แล้วบอลมันมาเข้าทางคาร์ลวิลสันไง โอ้สวยมากๆเลยเนี่ย หลังจากนั้นก็นิวคาสเซิลก็บุกต่ออย่างต่อเนื่องเพราะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยโอ้ก็อย่างที่ทราบกันว่าช่วงหลังเอเวอร์ตันแย่มากนาทีที่38ครับ นาทีที่38เนี่ยเป็นโจวิลลอตได้มีโอกาสเปิดนะครับลูกนี้แต่เป็นอเล็กอีโวบี้มาหม่งสกัดเอาไว้ได้ แล้วก็หลังจากนั้น โดนกดอยู่ฝั่งเดียวเอเวอร์ตัน จนจบครึ่งแรกก็ยังทำอะไร นิวคาสเซิลไม่ได้ แต่มันก็จะมีจังหวะที่เกือบจะได้ประตูของเอเวอร์ตันตีเสมอนะนาทีสุดท้ายของการต่อเวลาครึ่งแรกเลยนาทีที่48เลยมันทดเวลา3นาที เป็นแม็กนิวนะครับจ่ายบอลทะลุช่องมาให้คาเวิร์ดเลวินเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็ชิปข้ามตัวนิโก้ไปสวยมากลูกนี้ได้เข้าแต่ว่าปัญหาคือคาเวิร์ดเลวินเนี่ยล้ำหน้าไปก่อนทำให้ไม่ได้ประตู แล้วก็จบครึ่งแรกไปในสกอร์ที่นิวคาสเซิลยังนำเอเวอร์ตันอยู่1-0หลังจากเริ่มครึ่งหลังมาก็ยังเป็นหนังม้วนเดิมก็เป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลได้บุกต่อเนื่องนาทีที่70เนี่ยเป็นลูกเตะมุมของนิวคาสเซิลแล้วก็เปิดมาแต่ผู้เล่นเอเวอร์ตันก็สกัดมาเข้าทางโจวิลล็อกวันนี้คือจับบอลแล้วก็ volley ถ้าเข้ามันจะสวยมากเลยลูกนี้แต่ปัญหาคือปิกฟอร์ดปัดออกไป หลังจากนั้นนาทีที่ 72 วิลล็อกเหมือนเดิมพาบอลขึ้นมาทางกาบซ้ายเลี้ยงบอลขึ้นมาสุดเส้นแล้วก็คอสกลับไปให้โจลินตันโมง แล้วก็เข้าประตูไปเป็นลูกที่นิวคาสเซิลทิ้งห่าง2-0โอ้วิลล็อกวันนี้เล่นดีมากเลยนะครับโจวิลล็อกเนี่ย แล้วโจลินตันก็จมูกไวมากลูกนี้โจลินตันโหม่งกดลงกับพื้นเลยมันก็รับยากหน่อยนะสำหรับ จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับหลังจากนั้นเอเวอร์ตันเริ่มจะ รู้สึกตัวว่าควรจะเอาประตูคืนนะเริ่มจะบุกนิวคาสเซิลเนี่ยมันก็โดนนำไป2ประตูแล้วนิวคาสเซิลก็หาจังหวะสวนนาทีที่75ครับเป็นบูโน่กิมาไลพาบอลเลี้ยงจี้ขึ้นมาตรงกลาง แล้วก็จ่ายออกมาให้คาร์ลวิลสันตรงหน้าหัวกะโหลกแล้ววิลสันก็จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็ปั่นโค้งเข้าสามเหลี่ยมไปเลยลูกนี้สุดมากคือนี่แหละคือเป็นทีมที่มีความมั่นใจแล้วก็ทำอะไรก็ดีไปหมดนะ วันนี้ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยทำอะไรก็ดีไปหมดเลยโอ้โห ลูกนี้คือจับบอลแล้วก็ปั่นเข้า สามเหลี่ยมไปเลยพิกฟอร์ดเนี่ยหมดสิทธิ์รับแน่นอนทำให้นิวคาสเซิลนำไป 3-0 หลังจากนั้นนาทีที่ 80 เป็นทางฝั่งเอเวอร์ตันได้ประตูตีไข่แตกจากลูกที่เดวิดแม็กนิวนะครับได้ลูกเตะมุมลูกนี้แล้วก็เป็นการเตะมุมไปแล้วมันไม่มีใครโหม่งแล้วบอลมันก็โค้งเข้าประตูไปเลย ไม่ว่าจะเป็นนิกโป๊ปหรือว่ากองหลังนิวคาสเซิลกองหน้าเอเวอร์ตันเนี่ยไม่มีใครสัมผัสโดนบอลเลยแล้วก็เป็นเครดิตของแม็กนิวครับลูกนี้3-1แล้วก็นิวคาสเซิลเขามีการเปลี่ยนตัวเอาอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับลงมา ใช้ความสดของอิซักจน หลังจากเคลียร์บอลมานั่นแหละก็คือ นิวคาสเซิลน่ะหลังจากเคลียร์บอลมาหลังจากโดนตีไข่แตก1-3เนี่ยอิซักก็พาบอลเลี้ยงขึ้นมาทางกาบซ้ายแล้วก็หลบผู้เล่นนิวคาสเซิลเนี่ยประมาณที่ผมนับนะประมาณ 2-3 คนแล้วหลังจากนั้นอิซักก็จ่ายไปให้จาคอบเมอร์ฟี่ยิงเข้าไปโล่งๆเป็นลูกที่นิวคาสเซิลยิง4-1โอ้โหถล่มอีกแล้วเกมที่แล้วก็ถล่มสเปอร์ไป 6-1 เกมนี้ก็มาถล่มเอเวอร์ตัน 4-1 นะครับ ทำให้จบเกมก็อย่างที่ทราบกัน4-1สำหรับนิวคาสเซิลแล้วก็ตอนนี้ นิวคาสเซิลก็ ยังอยู่อันดับ3สามารถรั้งอันดับ3ของตารางได้ครับตอนนี้ เก็บอีก3แต้มเป็น62แต้ม ส่วนเอเวอร์ตันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่อันดับ19มี28แต้มครับผมเสีย50ได้25ประตูโอ้โห จะตามเซาท์แฮมป์ตันไปแน่นอนเลย2ทีมเนี้ย <laughs> โอ้